สวัสดีครับ พี่น้อง FC สุผู้สุคน มากินกาแฟนำกันครับ โอ้ย ผมก็มาเฮ็ดงานคือเก่าล่ะพี่น้อง อยู่นี่ครับ อยู่ไอ้หยัง พหลโยธิน 8 ซอย 8 มันแต่ห่างหายลงคลิปไปโดนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย จักจะเอาคลิปหยังมาลงครับ เฮาก็คิดไปคิดมาว่าเฮาบ่มีคลิปดีๆ เฮาก็บ่อยากลง เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังที่มันมีสาระ ถ่ายวิถีทำอยู่บ้าน ถ่ายอิหยังจั่งซี้นะครับ ลงในช่องในหยังให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยบ่ได้ลงครับ ก็เลยบ่มีหยังลง ก็เลยบ่ได้ถ่ายหยังลง จนกว่าสิได้เฮ็ด ได้ลงเป็นตุเป็นตะพู้นล่ะครับ พี่น้องก็สิค่อยๆ ทยอยลงไปอยู่ดอกครับ คันตัวใดมันบ่มีสาระก็ จั่งใดก็ขอโทษพี่น้องไว้ก่อนๆ เด้อครับเด้อ บ่มีคลิปสิลงคือเพิ่น <laughs> นี่ดี แต่เชฟกระทะฮ้างเพิ่นก็เฮ็ดคลิปเรียว เฮ็ดคลิปหยังเพิ่นก็อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ แนวเพิ่นมีอาชีพมา พอดีเพิ่นก็มาเฮ็ดคลิปจั่งซี้ เพิ่นก็สามารถเข้าไปเฮ็ดสอนคนได้จั่งซั้นน่ะนะ บ่แม่นได้เงินหลายอยู่บ่ครับ คือว่าครึ่งล้านว่าซั่น มาเฮ็ดงานเป็นสแปร์พี่น้อง สแปร์รับเงินสดนะครับ ผมก็เฮ็ดงานก็บ่ทันได้เป็นตุเป็นตะอิหยังหรอกครับ ก็พุ้นล่ะครับ ไปอยู่บ้านนำแหน่ ว่าจะไปเฮ็ดงานอยู่ทางบ้านนำแหน่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดครับ ก็ต้องได้กลับมา แนวก็ต้องได้กลับมา นี่ชงกาแฟโสมกินครับ กินเบิดเลยบ่น้อนี่เนาะ ก็เดี๋ยวแต่ถ้ากินข้าว มื้ออื่นก็บ่ได้ชงเลยนี่ คันแม่นอันนี้เบิด วันอาทิตย์แม่บ้านว่าบ่ต้องเปิดประตู ผู้เพิ่นเฮ็ดคลิปเรียวคลิปอันนี้คลิปเรียวมันก็ ต้องถ่ายทำมันก็ต้อง อันนี้เนาะพี่น้องเนาะลงไปเรื่อยๆคือว่าล่ะครับมีหยังก็ถ่ายลงไป คลิปปังบ่ปังก็ มันก็แล้วแต่คลิปเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยซุผู้ซุคน ก็ ถ้ามัน เป็นไปได้เนาะเฮาก็ จักจะว่าจั่งใดพาเฮ็ด ก็เฮ็ดนำเพิ่นไปล่ะครับผู้เพิ่น เฮ็ดเพิ่นตั้งใจเฮ็ดเพิ่นก็ได้ของเพิ่นเฮา ตั้งใจ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะครับผม ก็เคยลงไปอยู่ดอกครับเพิ่นว่าโอ้จั่งซี้ก็มาลงเนาะ มันบ่มีหยังจะลงครับจักจะว่าจั่งใดก็ปล่อยให้เพิ่นว่าไปเนาะครับเนาะมันก็มี สิทธิ์ ออกความเห็นได้นะครับ ก็ คนเราถ้าบ่ช่วยกัน คลิปดีบ่ดีคันบ่กดติดตามกันคันบ่ช่วยกันบ่เบิ่งกันบ่อันนี้ก็ มันก็ ไปบ่ได้เด้อครับถ้าเรานี่ล่ะครับช่วยกันเบิ่งกันกด ให้กันเอา เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ผมว่ามันก็ ได้เฮ็ดเอาเงินเพิ่นเนาะครับเนาะ เราเฮ็ดเอาเงินเขา มันก็ นี่รอให้คลิปดีๆมันก็แล้วครับเพิ่นก็ ผมก็เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอยู่ดอกครับเพิ่นก็บางคนเพิ่นก็ เพิ่นเฮ็ดคลิปเรียวคลิปหยัง ที่เพิ่นก็มี คลิปดีๆลงแต่ว่าคันเฮ็ด YouTube นี่โอ้มันต้องมีสาระแน่นะครับมันหลายเนาะมันโดนเนาะครับเนาะ8นาทีจั่งจะ อันนี้ได้ มันก็ต้องหรือ เฮ็ดที่สิ่งที่มีประโยชน์แล้วถ่ายประมาณ8นาที นี่ล่ะครับพี่น้องจักจะว่าจั่งใดอิหยังผมก็สิค่อยลงไปล่ะครับได้บ่ได้ก็ตามมันครับ นี่ครับหม้องผมมาเฮ็ดงานครับพี่ นี่ก็เป็นศาลพระภูมิครับ ศาลพระภูมิก็ถ่ายจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย อยากสิไปถ่ายครับ อันนี้ก็เป็นโรงงานที่ผมมาเข้าครับ นี่รถไว้ถ้ารับพนักงาน นี่ครับ นี่ก็ประตูครับ มันซอย 8 อันนี้ก็ออกไปด้านหน้าครับ จะอยู่ นี่ครับ ออกไปหน่อยเดียว เลี้ยวซ้ายก็ออกถนนพหลโยธิน อันนี้ก็ตันครับ อันนี้เป็นซอยตัน เป็นตึก เป็นอิหยังคอนโดนะครับ นี่ครับ ผมอยู่เงียบครับ มาโรงงานก็สบายแน่อยู่ดอกครับ อยู่นี่ บ่คนบ่จุนจ้าน ยามมื้อแลงเพิ่นก็ล็อกประตูครับ เขามาขยะ เขาก็ล็อกประตู นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามกันนำเด้อครับเด้อ มันต่อไปมีในอนาคตคลิปดีๆ ผมก็จะลงให้เบิ่งดอกครับ โอ้ย ผู้ที่ยังติดตามกันอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ผมก็บ่ทันได้เข้าไป บ่ทันได้มีเวลาเข้าไป ก็เข้าไปเบิ่ง ไปกดติดตามให้หมู่นำอยู่ดอกครับ ก็ต่างคนต่างแลกกันเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ